ห้า รุ่นรถกระบะแคปที่ออกตัวแรงและเร็วที่สุด อันดับ ห้า Ford Ranger แคปเกียร์ธรรมดา เครื่อง สองจุดสอง อัตราเร่ง สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง วินาที อันดับที่สี่ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Caliber เกียร์ออโต้ ย้ำนะครับว่าเกียร์ออโต้ เวลา สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง วินาที อันดับ สาม Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองจุดสอง ทำเวลาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองสี่ วินาที อันดับที่สองนะครับ เป็น Mitsu Triton จี แอล เอส สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ ทำเวลาอยู่ที่ สิบจุดสองเจ็ด วินาที อันดับหนึ่งนะครับ ทายถูกไหมว่าเป็นอะไร เป็น Toyota ครับ Revo สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะครับ ทำเวลาอยู่ที่ สิบจุดศูนย์เก้า วินาที สนใจรถรุ่นไหน เข้ามาเลือกชมกันได้ครับ ที่จักรวาลคาร์เซ็นเตอร์ สาขาลำลูกกาครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด ครับ ผมผู้จัดการต๋ำคอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ